สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง ผมไปลอยกระทงตอนเช้ามาแล้วนะครับ ผมจะมาแนะนำกระทงที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ อันนี้ก็คือ2อันที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้พ่อซื้อมา อันนี้แม่ซื้อมานะครับ อันนี้ก็คือของผมเป็นกระทงดาวเรืองแล้วใส่ดอกไม้เข้าไปด้วยครับ อันนี้ก็คือกระทงขนมปังรูปเต่านะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกระทงขนมปังของน้องกัปตันเป็นรูปจระเข้นะครับ อันนี้ก็คือของกระทงของคุณป้านะครับ อันนู้นก็คือกระทงของคุณพ่ออ้วนและคุณแม่ป๊อกนะครับ อันนี้ก็คือกระทงของพ่อคุณและแม่คุณนะครับ แล้วผมจะร้องเพลงวันลอยกระทงหนึ่งทีให้ฟังนะครับ วันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ น้องๆอย่าลืมไปลอยกระทงกันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ